สวัสดีครับพบกับผม Papa Maibu อีกครั้งกับเกม Overlord 2 จากคราวที่แล้ว ที่ราชา
Devouring everything in
บอกว่านี่เป็นพลังจากเทพเจ้า แต่ผมว่าเทพเจ้าไม่อุบาทขนาดนี้นะ เอาละ
Blues.
ไม่มีเทพเจ้าในอุบาทนี้หรอก เปิดทาง เอ้ย จะบ้าเลยพวกแก
Blues.
ไปเลยบลู เปิดทางให้หน่อย โอ้ ท่านช่างงดงามเหลือเกิน ท่านช่างงานเทพเจ้าของข้า
Ew, looks more like the result of a giant
ข้าว่ารูปร่างแบบนี้ไม่น่าจะใช่เทพเจ้านะ เหมือนทากยักษ์ซะมากกว่า
That magic energy didn't take kindly to its new host, Soured
นั่นสิ โอ้ มา
The wasteland
นายท่านฝ่าบาท ท่านคือความสมบูรณ์แบบ
slime in the same way.
ท่านคือเทพเจ้าเพียงหนึ่งเดียว ข้าขอเคารพท่าน เทพเจ้าอะไรกัน ข้าว่ามันเป็นปีศาจมากกว่า เพื่ออาณาจักร พวกเราต้องการวีรบุรุษ เจ้า สู้มันเลย ข้าเนี่ยนะ ต่อสู้ สู้มัน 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 ไม่ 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 ใคร ว้า สู้มัน สู้มัน
That thing's certainly
ต้องการวีรบุรุษ แต่ตอนนี้มีแต่พญามารเอาไหม
on legs his way, that might slow down. Reds, greens.
ขอทานไม่มีสิทธิ์เลือกผู้ให้ทานเฟ้ย
That's got him angry, sire.
ลุย
Keep this up and we might be able to extract Solarius from that pile of goo. See, it's getting it foul.
เอาเลยพวกแก
Browns.
สีฟ้ากลับไป สีน้ำเงิน สีน้ำตาลกลับไปให้หมด
You choose all.
เฮ้ย อะไรเนี่ย นี้พวกนี้แต่มาตั้งแต่เมื่อไหร่
Reds.
เอาละ ตอนนี้สีน้ำตาลกลับไปหมดแล้ว เราต้องการสี
Reds. I can practically smell that from here.
เขาบอกว่าสีแดงมันช่วยให้นั่นได้ แต่ผมว่าตอนเนี้ย สีแดงไม่จำเป็นนะ
Red, green, blues.
แต่สีแดงน่าจะช่วยพอก่อกวนได้บ้าง โอเค แล้วก็
Greens.
สีเขียว
You choose all.
เปิดอาชีพหน่อยดิ อ๋อ เอาละทีนี้สีฟ้า
Blues.
ตอนนี้คือต้องฝ่าเมือกไปด้วยนะฮะ ฝ่าเมือกพวกนี้ไปให้ได้ ตอนนี้ก็คือ อ๋อ นายท่าน ท่านคือความสมบูรณ์แบบ
No, there must be balance.
ไม่
The cycle must be maintained.
น่ามันอะไรเกินไป
I think what that witch is ranting about is that the force gets out of control.
มันพอทำลายเมือง นายท่าน ท่านจำเป็นต้องหยุดมัน เพราะมันเป็นตัวขวางท่านไปสู่ความยิ่งใหญ่
Without darkness.
เจ้าต้องเลือกแล้วว่าทำยังไงต่อ
That darkness would be you, Master.
มัน และตอนนี้ความมืดต้องการท่าน หมายความว่าตกลงเลยเป็นจอมมารอยู่ไหมเนี่ย ชักเริ่มทำหน้าที่ผิดประเภทหลายมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ
Oh!
โอ้โห มันจะเริ่มต้นตรงไหนเนี่ย
That thing's made of solid magic, and it's devouring everything in its path. Blues!
โอ้ เริ่มต้นที่ไกลเหมือนกันนะเนี่ย สงสัยก็ต้องเอาไว้เงี้ยฮะ เพราะว่าบางส่วนเอาไว้สู้กับพวก
That magic energy didn't take kindly to its new host.
เพราะว่าบางส่วนต้อง
Soured sire. Blues in the wastelands.
เพราะว่าบางส่วนต้องไว้สู้กับพวกข้างล่างด้วยอ่ะ
Red greens! That's got him angry, sire. Keep this up and we might be able to extract Solarius from that pile of goo.
โอ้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 
It's him that's giving it power. Greens. Blues. I can practically smell that from here. Greens.
เฮ้ย มีพวกเรากลายเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
You choose all.
Red greens.
Yuck! Those poor people. This better work.
All.
สีอะไรก็ช่างเถอะ เอาละเมื่อสักครู่นี้
Blues.
ทีแรกผมนึกว่าจะต้อง แบบ โอ้โห โอ้โห ท่าน
No, there must be back.
Reds. Greens.
Expression shows fear. He can be killed.
All. Blues. Seems to be enjoying his meal. You choose all.
Order must prevail.
ต้องการพลธนูด่วนนะฮะ เพราะไอ้พวกนี้แหละคอยคุ้มกันอยู่
Red greens. Reds. Blues.
You must cut him down.
Red, greens.
ไป กระโดดถึงไหม ทำลายตุ่มได้หนึ่งตุ่มละ
Blue, green, blues.
His aggression shows fear. He can be killed.
โอ้ ต่อไปนี้ได้เวลาของ ราชาแล้ว โปรดรับข้าไป โปรดรับ การเสียสละของข้าไป โดนจับแหลกซะ
Very, very happy today.
ตอนนี้มันคงมีความสุขกับการกิน
These abscesses are out of reach now.
แต่ตอนนี้นายท่าน ครับ
Better try some new tactics.
เราต้องรีบจัดการ
Minions can target them.
เมนเนี่ยนของเราสามารถจัดการมัน ได้แน่นอนครับนายท่าน
All.
มันก็มา
Green, reds.
เอสอยู่ตรงนี้ คอยยิงช่วยแล้วกันนะ
Browns. Blues. Red, greens.
ฉากนี้ต้องระวังนะเพราะว่า
You know what that thing's been eating? Everything.
มันคายจักรพรรดิออกมาแล้ว มันไปได้ ข้าเกิดใหม่แล้ว ข้าจะเป็น ผู้ยิ่งใหญ่สุดในโลกนี้
Whilst he's being all
แล้วครับนายท่านรีบจัดการมัน
magical energy with your evil
ความ ราชาความชอบมีได้เพียงหนึ่งเดียวและต้องเป็นท่าน
This is what I should have been, mortals.
Put right.
โอ้โหเจ้าทากนั้นดูดกลับไปแล้วครับ ตอนนี้ ก็ต้องรอให้ต้องจัดการมันที่ตุ่มพวกนั้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยสวยสวยแล้ว
I have risen, and the world shall bow before me.
สวยแล้วกดผิดแล้ว คือ วิธีกำจัดที่ถูกต้องคือจะต้องให้ โอ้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 
That's it. Stand and bask in my divine light.
ไปเพิ่มสีฟ้าด่วนเลย
You choose all. Blues. The will to crush you all like tiny, tiny bugs.
เอาละ
Greens. Blues. Shall remake the world! Red. Greens. This is what I should have been, mortals. The world has been put right.
โอ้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 
All. I have risen, and the world shall bow before me. That's it. Stand and bask in my divine light.
คายออกมาแล้ว เอาเลือดบอลไปกิน
The will to crush you all like tiny, tiny bugs.
เอาละครับ ตอนนี้เริ่มรู้ทันแล้ว
Greens. Blues. Red, greens. Remake the world! This is what I should have been, mortals. The world has been put right.
พ้นออกมาไหม
You choose all. I have risen, and the world shall bow before me.
เอาละครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
Get them away from me!
หน่อยไอ้ผม
Not be tainted.
ไอ้ท่านี้ขยันดูดเข้าไปเหลือเกิน
Greens. Summoning the will to crush you all like tiny, tiny bugs. Blues. Greens. Shall remake the world!
มึงจะสร้างโลกใหม่เหรอ
All! This is what I should have been, mortals. The world has been put right.
ฆ่าที่ต้องรีบฆ่ายูนิคอร์นเพราะอะไร มันเป็นตัวก่อกวนฮะ
Blues.
มันไม่ได้ร้ายกาจเลยแต่มันเป็นตัวก่อกวนขนาดแท้เลย
And the world shall bow before me! You choose all. That's it! Stand and bask in my divine light! Red greens. The will to crush you all like tiny, tiny bugs! Blues. Shall remake the world!
ฉันจะสร้างโลกใบใหม่เอง
No!
สร้างโลกใบใหม่อะไรกัน
Fine!
แกจะลดลงนรกอะสิไม่ว่า ไม่ มันต้องเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบไหนวะ
Greens. I have risen, and the world shall bow before me! All. That's it! Stand and bask in my divine light! Blues. Greens. Summoning the will to crush you all like tiny, tiny bugs! Shall remake the world!
This is what I should have been, mortals. The world has been put right.
ตายที่ตายตายตายที่ตายตายอ่ะ โอ้โหโดนดูดเข้าไปอีก ไอ้พวกจุ๊บ ต้องฆ่ามันให้ตายเอาเลย
That's it! Stand and bask in my divine light!
คายมาไหม
The will to crush you all like tiny, tiny bugs!
Blues.
Shall remake the world!
Greens.
โอ้ยพูดอยู่ได้สร้างโลกใหม่เนี่ย โลกนี้ก็ดีอยู่แล้วเว้ย
This is what I should have been, mortals! The world has been put right! I have risen, and the world shall bow before me! That's it! Stand and bask in my divine light!
อ๋อนี่ไง ที่เหลืออยู่เอาละ
Greens.
ไปเลยไปเลยไอ้เขียว
Green blues.
The will to crush you all like tiny, tiny bugs!
You choose all.
Shall remake the world! This is what I should have been, mortals.
เมากาวดีนะแกตายซะ
World has been put right. This is it!
ไม่
My ascension!
ไม่ได้
I'm being taken up!
ข้า ต้องเป็นคนสร้างใหม่
I will embrace the world!
ข้าจะต้องเป็นคนจัดการระเบียบของโลกนี้สิ
Or alternatively, cover it in glue.
อ๋อ ตอนนี้มันก็กลาย เป็นแค่เศษน้ำแล้ว
And so it is ended. The cycle starts afresh.
ไม่น่า และตอนนี้ เจ้าก็ จะเป็นผู้ความหมาย
I hope you don't expect me to clean this up. No,
แต่ตอนนี้ต้องหาคนพิจกรศาสตร์เดี๋ยว
can't destroy without getting everything all messy.
นี้ เพราะตอนนี้มันสกปรกโสโครกที่สุดนั่นสิ และตอนนี้ อาณาจักรทองคำ ก็ถึงจุดจบแล้ว
With a pile of sludge on the ground.
เฮ้ย เฮ้ย
And a new reign started,
เอาเหล้าใหม่มาเฮ้ย
one born of both destruction and domination,
โอ้ยแกนี่ เดี๋ยวทำงานไม่ได้เรื่อง
all round evil mix.
ตอนนี้กลายเป็นอาณาจักรความชั่วร้ายโดยสมบูรณ์แบบไปแล้ว
And the master lived in
และ ตอนนี้ท่านเป็นหนึ่งเดียว
harmony with his mistress.
พร้อมกับ ชายาทั้งสามอย่ามาแตะเขานะ
One day his power too may come to an end,
และตอนนี้ไม่ว่า power พลังระดับไหน ก็ตาม
for there are many things that seek to bring down an overlord.
ก็ ไม่อาจ ตอนนี้ จามาได้กำเนิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง
Some come from the darkest pits, and some from the shiniest cities, whilst others are merely
ในความมืด ที่จะแผ่ขยายไปทั่วเมือง
biding their time.
พวก และพวกเรา
Because evil
เพราะ
always finds a way.
ความชั่วร้ายจะอยู่ตลอดไป เอาละครับ จบแล้วนะครับสำหรับเกม Overlord 2เป็นยังไงบ้างครับ ติชมกันได้นะ สำหรับผมนะ เกมนี้มันแปลกด้วยวิธีการเล่นนี่แหละ คือเราต้องสั่งให้คู่ต่อสู้ไปโจมตีแล้วก็เนื้อเรื่องแบบ ไม่มีอะไรมากอะแต่มันก็ทำให้เราต้องเฮ้ยได้ นะครับ อย่าลืมนะครับรอติดตามชมผลงานใหม่ของผมเร็วๆนี้นะครับ ผมยังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอาเกมอะไรมาให้ท่านดูทุกวันเสาร์อาทิตย์ แต่บอกตรงนะชอบช่วงเป็นจอมมารน้อยมากเลย สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ